สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ Vip นะคะลุ้นได้สองแบบเลยเนาะอ่าสำหรับอ่าก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่สิบหกกันก่อนนะคะ ก่อนไปดูของวันที่สิบเจ็ดนะคะ วันที่สิบหกในลาวสตาร์ออกสาม หก เจ็ดนะคะสาม หก เจ็ดล่างสี่ แปดนะคะแอดให้วิ่งรูดที่แปดกับเจ็ด สายวิ่งสายรูดนะคะสาม หก เจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดมา ล่างสี่ แปดวิ่งรูดที่แปดมานะคะสายวิ่งสายรูดเข้าทั้งเจ็ดทั้งแปดเนาะส่วนตารางเรานะคะสาม หก เจ็ด อ่าหก เจ็ด เจ็ด หกในตารางมาเนาะสามตัว ไม่มานะคะรอบนี้แอดเน้นไปที่เจ็ด หกมาในตัวกลับนะคะมาในตัวกลับส่วนล่างสี่ แปดเนาะวิ่งรูดที่แปดมานะคะเด่นที่แปดเนาะที่แอดให้ไป สี่ แปด แปด สี่แอดไม่มีเนาะหลุดไปแต่ว่ามาในตารางนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้เข้าตารางเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะอ่ะมาดูแนวทางมาดูผลกันต่อนะคะสำหรับลาวสตาร์ Vip สี่ ห้า เจ็ดนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะวิ่งรูดที่เจ็ดมานะคะสี่มาห้ามาเจ็ดมาตารางมาสามตัวนะคะพี่ๆจ๋าเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดแอดไม่มีเนาะหลุดไปมาเข้าตารางนะคะสามตัวเลย ส่วนล่างห้า สองนะคะห้า สองแอดหลุดไปเนาะ แอดมีสาม ห้านะคะมาห้า สอง เกือบได้ตัวกลับแล้วเนาะพี่ๆจ๋าแต่ว่าเด่นห้าในตารางเรามานะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทางอื่นๆนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ลงเฉพาะลาวเนาะ ก็จะมีลาวพัฒนาลาวสตาร์นะคะแล้วก็ลาวทีวีเนาะแต่ว่าในกลุ่มแอดลงนอยไทยลาวแล้วก็จะมีลาวสตาร์ให้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะสามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าใครได้แนวทางของแอดแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆจ๋า สำหรับบ้านซับร่ำรวยนะคะ อ่าสมาชิกท่านแรกนะอ่าสมาชิกถ้าเข้าไปอ่าเสี่ยงโชคในบ้านนี้ครั้งแรกเนาะ หนึ่งร้อยบาทได้อีกห้าสิบเลยนะคะพี่ๆจ๋าได้อีกห้าสิบเนาะแจ้งด้วยเนาะว่ามาจากช่องพนิดาพารวยนะคะอ่าแจ้งพี่ๆน้องแอดมินได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ วันที่สิบเจ็ดนะคะ อ่ากลุ่มนี้นะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดเนาะ อ่าแนวทางเลขธูปแอดก็ให้เฉพาะในกลุ่มเนาะ วันนี้ก็เข้าของห้าน้อยไปนะคะสาม แปด ห้าน้อยแอดก็ลงให้เฉพาะในกลุ่ม อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆจ๋าแอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูตัวเด่นในตารางกันนะคะเผื่อ แบบว่าอ่าไม่ชอบแนวทางที่แอดจับให้เนาะเผื่อจับกันเองในตารางนะคะ อ่าสำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีแปด สาม เก้านะคะเก้าหรือหก เจ็ด สี่ หนึ่งนะคะ อ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะในรอบนี้ สายวิ่งสายรูดนะคะแอดให้วิ่งรูดที่สาม วิ่งรูดที่สามกับเก้าอ่ะตัวเน้นแอดไปเน้นให้ในกลุ่มนะคะว่าอันไหนวิ่งอันไหนนะคะ อ่ะมา วิ่งรูดที่สามมีสามไหนกันบ้าง ตัวเจาะนะคะหนึ่ง มีสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปดนะคะอ่าถ้าใครไม่ชอบก็จับในตารางนะคะส่วนเก้านะคะก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสามตัวเด่นของเรานะคะ เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะอ่ะส่วนแนวทางในชุดกันเนาะมาดูกัน แนวทางในชุดกันนะคะแนวทางในชุดกัน สามหก แล้วก็ หนึ่งสี่นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ เดี๋ยวสามตัวไปจับให้อ่าในกลุ่มนะคะวันนี้ฮานอยก็แตกสามตัวไปนะคะ สำเร็จสำหรับเด่นในหลักสามนะคะก็จะมี สามห้านะคะ สามแปด เก้าสามหรือหกสามเนาะอ๋อสามหกแอดเขียนให้แล้วแอดก็ไปเขียนอีก อ่าแล้วก็เก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดนะคะเดี๋ยวแอด ขออนุญาตลบหกสามตัวนี้ออกเพราะว่า อ่าเราก็ให้ไปแล้ว อย่าลืมนะคะได้แนวทางของแอดแล้วนะคะแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะพี่ๆจ๋าแจ้งน้องแอดมินได้เลยเนาะว่า มาจากช่องพนิดาพารวยเนาะถ้าเสี่ยงโชคครั้งแรกก็หนึ่งร้อยบาทได้อีกฟรีอีกห้าสิบบาทนะคะพี่ๆจ๋าอ่ายังไงก็ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทางอื่นๆหรือแนวทางไหนๆนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ